ยูกิโยสะโอ้โหแบบสุดยอดจริงๆ อันนี้เป็นมีสิทธิ์ ชิงแชมป์
อ่า
ในอนาคตเร็วๆนะยูกิโยสะอันตราย I อยากดูยูกิโยสะกับซูเปอร์เล็กอันนี้มันด้วยนะ
ครับ
ยูกิโยสะกับฮากาตี้มัน แบบรุ่นแบนตัมเวทมีแต่
มีแต่ปีศาจเลย
ปีศาจอย่างเดียว น่ากลัวจริงๆ แต่ยูกิโยสะอันตรายนะ อันตรายมาก ฟอร์มเขาสวยมาก และอาวุธคมมาก และความฉลาด แต่สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดนะ ได้ข่าวจาก ที่ญี่ปุ่นที่ไปค่ายหลายค่าย
ครับ
ยูกิโยสะเป็นคนที่ ซาดิส เขาอยากฆ่าคนเขาอยากให้เขาบาดเจ็บซาดิสเหมือนแบบไมค์ไทสัน
<laughs> อ่า
ชื่อของเขาในที่ญี่ปุ่นนะผมคุยหลายคน
ครับ
เป็นจอมซาดิสเลยเหรอครับ
เขาบอกคนนี้ซาดิสมากเขาโหดมาก
สอง สายโหดสายโหด
โหดโหดโหดมันไม่ใช่เล่นเกมเขามีใจแบบ
สายโหด
จะปิดเกมจริงๆ
เอ้บอสครับบอสเคยประกบให้นาบิลเนี่ยชกในแบบคิกบ็อกซิ่งมาแล้ว
เจอ อ่ากับเพชรธนง
ยังคิดจะกลับมาชกคิกบ็อกซิ่งไหมครับ
ไม่ I อยากโอเคนาบิลนะ ถ้าเกิดเขาไม่ลืมตัว ถ้าเกิดเขา เดินตรงๆ ไม่โดนหลอกจากผู้หญิง
<laughs>
ไม่ให้ เงินเปลี่ยนเขา
อ่า
ถ้าเกิดเขาเป็นแบบซ้อมหนักๆประจำนะ มีความวินัย เขามีโอกาส เป็นเก่งกว่าดีเซลน้อย
อืม
เขามีโอกาสเป็นอันดับ1 2 3ในประวัติศาสตร์ประเทศไทย แต่เขายังเด็กๆอยู่ใช่ไหมอายุ21อย่างเดียว ไม่รู้ เพราะว่า ตอนเราชื่อดัง ตอนเรามีเงินเยอะ ผู้หญิงจะมา เราจะหลงทาง มีหลายหลายนักมวย โดนอย่างนี้ใช่ไหมในประวัติศาสตร์ มวยไทยแต่ประวัติศาสตร์มวยสากลด้วย อันนี้นาบิลต้องระวังต้องระวัง ต้องเก็บตัว เก็บตัวเดินตรงๆ
ครับบอสถามบอสอย่างนี้นึงฮะนักมวยของวันเนี่ยมีโอกาสที่จะมาติดทีมชาติไทยรับใช้ชาติไหมครับ
แล้วแต่นักมวยอยากทำอะไร อันนี้แล้วแต่นักมวย แต่ อันที่หนึ่ง ชีวิตของนักมวยเป็นสั้นสำหรับ prime ตอนเขาเป็น
อืม
peak สุดยอดจริง ๆ แล้วก็ได้เงินเป็น โอกาส และวันใจ มากที่สุดทั่วโลก
อ่า
เฉพาะนั้นถ้าเกิด I เป็นนักมวยใช่ไหม
อืม
และ I เป็นกำลังฮอต I จะไปชกแถมฟรีแล้วว่า I จะชก หลายล้านบาท หลายอาจจะ10 ล้านบาทใช่ไหม ก็อยู่ต้องคิดดีๆ
อืม
พ่อบอสครับมันมีความเป็นไปได้สูงที่ทางด้านของซูเปอร์บอลเนี่ยจะต้องเจอโนอิริในฐานะแชมป์ตัวจริงกับแชมป์เฉพาะกาลอันนี้บอสมีความคิดเห็นว่าไงครับ
ตอนนี้โนยลี่มีความมั่นใจตัวเองเยอะ ลึกๆ เพราะว่าเขาน็อกตะวันชัยแต่เขาเป็นน้อยจะเป็น10-1นะ และโนอิริบอกว่าเขาจะน็อกซูเปอร์บอล เขาบอกว่าคางของซูเปอร์บอลมัน
เหมือนกระจก
ไม่เหมือนก่อนเมื่อก่อน
อ่า
และเขาจะน็อกเขา ซูเปอร์บอลอย่าประมาทอันนี้ I จะบอกอย่างนี้อย่าประมาท แต่ถ้าสำหรับฝีมือสำหรับ เทคนิค สายตา IQ ซูเปอร์บอลน่าจะชนะน่าจะชนะเพราะซูเปอร์บอลเป็นคนที่นักมวยฉลาดมากและทุกไฟต์เขาจะออกเกมแผนว่างแบบ แปลกๆอันที่อันใหม่เอา อาวุธใช่ไหมเขาเป็นฉลาดมาก เขาน่าจะชนะแต่ไม่รู้นะเพราะว่าเขาอายุ34ใช่ไหม
แล้วอย่างทาเคนุนะครับบอสครับทาเคนุเนี่ยมาต่อยกับ ONE เนี่ยเจอของหนักมาตลอด ตอนนี้ในสายตาของบอสคิดว่าทาเคนุยังจะสามารถกลับมายิ่งใหญ่ใน ONE ได้หรือเปล่าครับ
มีโอกาสทาเครุเขายังมีแบบไฟเยอะ <coughs> แต่ รุ่นฟลายเวท มันปีศาจอย่างเดียว มันคนน่ากลัวอย่างเดียว แบบคนฝรั่งแล้วก็คนไทยน่ากลัวอย่างเดียวใช่ไหมรุ่นฟลายเวทรุ่นแบนตัมเวทด้วยรุ่นเฟเธอร์เวทด้วย ใน ONE มี best of the best
มีแต่เสือสิงห์กระทิงแรด
และ มัน ตอนอยู่ดู นักมวยของญี่ปุ่น ตอนเขาขึ้นใน ONE เขาเป็นใน the best of the best ในประเทศของเขาอาเครุแพ้โนอิริแพ้สองครั้ง เพราะว่าระดับของ ONE the best of the best ทั่วโลกอันนี้
อืม
ต้องรับแต่ยูกิโอซะเป็นคนที่ฝ่ายคนที่แรกที่มาก
คนแรก คนแรกเปิดตัวได้
ที่ชนะได้ใช่ แต่ รุ่นฟลายเวทมัน อันนี้นะ ทาเครุเป็นแชมป์ได้ป่ะไม่รู้ไม่รู้จริงๆไม่รู้
เออ
นักมวยญี่ปุ่นที่บอสเซ็นมาเนี่ยครับคนไหนที่บอสคิดว่า
มัน
น่าจะสร้าง Impact ในเวลาต่อไปมากที่สุดครับ
ยูกิโอซะ
ยูกิโอซะ
ยูกิโอซะชื่อเขานะเขาไม่ชื่อดังทั่วโลก คนไม่รู้จักเขาแต่ในประเทศญี่ปุ่นทุกคนว่าไอ้นี้เป็นไมค์ไทสันมันแบบกลัวทุกคนกลัวเขา
อ่า อืม
เขาเป็นโหด ดุ
ขออนุญาตบอสถามถึงนักสู้ที่อยู่นอกสังกัดวันอย่างเพชรพนมรุ้งหน่อยได้ไหมครับ บอสได้
โอเคที่เศร้ามากนะ ได้ข่าวเขาค่าตัวของเขา
ค่าตัว
มันเท่ากับ ONE ลุมพินีนักมวยของ ONE ลุมพินี ถ้าเกิด I เป็น ชื่อนั่นชื่ออะไรนะ
กอรี เด้งครับเพชรพนมรุ้งเด้ง
เด้ง ถ้าเกิด I เด้งนะ อยู่น่าจะnegotiate แปลว่าอะไรนะ negotiate
ต่อรองครับต่อรอง
ไม่ negotiate
เจรสัญญาแล้วครับเจรจาครับ
เจรจา กับ Glory
กับทางกอรี่
ให้5เท่านะ10เท่า หรือว่าอยู่อยากเข้าใน ONE เจอ best of the best โอเค เด้งเขาเก่งมากแต่ I พูดตรงๆนะผู้ชกเขาป้องกัน9ที ส่วนใหญ่หมูส่วนใหญ่ที่ Glory รุ่นเฟเดรุ่น
เวเทเวทของกอรี่
เฟเธอร์เวท ไม่ค่อยเก่ง ที่ Glory เก่งที่สุดเป็น heavyweight
อืม
อันนั้น middleweight ขึ้นแต่ featherweight มีแต่ผู้ชกไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งพูดตรงๆ
น้ำหนักมากใช่ไหมครับ
ถ้าเกิด I เป็นเด้งนะ I อยากลองเป็นอยากเป็น the best of the best เปล่า เข้าใน ONE เจอ featherweight ของ ONE รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่าไม่รู้นะเขา I นับถือเขา I นับถือเขา I ชวนเขามาในถ้าเกิดสัญญาเขาหมด ลองที่ ONE ONE จะจ่ายมากกว่า Glory เยอะทุกนักมวยที่ Glory นักมวยที่เราตัดเป็นนักมวยที่ Glory นะมันไม่ใช่ และ Glory นักมวยอยากทุกคนอยากเข้าใน ONE
แล้วถ้าเกิดแด้งมาจริงๆครับอยากจะเอาใครไปรับมือครับ
<coughs> ผมยังไม่ได้คิด ลึกขนาดนั้นเพราะว่าเขามีสัญญากับ Glory ใช่ไหม
ยังมีสัญญาอยู่ครับ แล้วจะมีโอกาสไหมถ้าเกิดว่ามีเหมือนอย่างกอรี่มีกับไบรท์ที่ร่วมมือกัน แล้วอย่างวันจะมีโอกาสไหมครับ
Glory เป็นรายการเล็กเล็กกระดิด
โอ้โห
Rise เป็นรายการเล็กกระดิด เราเป็นใหญ่ที่สุดทั่วโลก เราจะทำไม จะให้กระแสเขาอย่างเดียวเข้าใจป่ะมันไม่ใช่50 50ปีหนึ่ง Glory ทำรายการ 12 ครั้ง ONE Championship 70 ครั้ง ถ้าเกิด you ดูในแบบสมมติแบบ Facebook เรามี 50 ล้านคนใน Facebook Glory มีไม่กี่ล้าน 2-3 ล้านเอง มันคนละเรื่อง ระดับมันคนละเรื่อง สิ่งที่ Glory เก่ง โอเคให้รุ่น heavyweight รุ่นตัวใหญ่คนยุโรปตัวใหญ่ แต่นอกจากนั้นไม่มีอะไร รายการปีหนึ่ง12 ครั้ง แล้วก็นักมวยต่ำเวลเทอร์เวทต่ำนะ หมูอย่างเดียว พูดตรงๆ
ครับ